สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยฮะ คลิปนี้ก็มาช้าอีกเช่นเคยครับผม ปะเป็นเอ่อ จะเป็นการแจกปืนครับผมในกิจกรรม Give Away ครับผม ครั้งล่าสุดนั่นก็คือ การแจกปืน วัชระ ปืนของไททันนั่นเอง ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม ก็เป็นของใหม่มาแรงแซงทางโค้งนะกับปืนต่างๆครับ ยิงได้ในระยะ ห้าร้อย นะครับ เป็นปืนลูกซองที่ยิงชั่วชั่วชั่วอะไรประมาณนี้เลยนะ ออกไปเป็นลูกๆนะครับ reload เพียงแค่ ห้า วินาที เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ มันดีมากๆเลยนะ แล้วก็ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะ เจ้าวัชระ เป็นปืนเอ่อของไททันนะทุกคน นะครับ ก็จะมาแจกให้เพื่อนๆกันนะ เป็นปืนระดับอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน ปืนระดับเบต้านะเขาจะจำผิดครับ ผมก็จะจำผิดเรื่องเอเบต้ากับอัลฟาก็เป็นปืนคู่บารมีของเจ้าอินทรานั่นเองนะ อินทราก็มากับเจ้าปืนนี้เลยนะครับ ต้องคู่กันนะ แต่ก็พอเอามาเล่นจริงก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นปืนอื่นได้กันแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่คลิปนี้ครับอย่างที่บอกเป็นการแจกเจ้า วัชระนะครับนะขนาดเบต้านะ เนี่ยตรงนี้ครับ ห้าร้อยเมตร นะยิงห้าร้อยเมตร damage รุนแรงครับ ตอนนี้กำลังแรงเลย นะครับ reload เพียงห้าวินาทีเท่านั้นครับ โอเค เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะครับ จะทำคลิปแบบสั้นๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจกันง่ายๆ เพราะยังมีหลายคนนะที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ในการทำในการทำอะไรต่างๆ แล้วก็จะมาพูดกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งโอเค งั้นขึ้นภาพตามนี้เลย เดี๋ยวผมไปหาภาพโล่งๆให้ดูแล้วก็ขึ้นกติกาไว้ให้นะครับ ภาพโล่งๆที่ไม่ได้ติดก็คือน่าจะอยู่ในกล่องใช่ไหม นะครับ นี่อยู่ในกล่องวัชระก็น่าจะอยู่กล่องนี้ เจ้าวัชระวัชระน่าจะอยู่กล่องบนมีไหม อ่า นี่ครับ กล่องบนก็มีนะ กล่องล่างมีป่ะ พาดูอีกแล้วนี่อันนี้เป็นมหาวัชระไม่เอา นี่ครับ ก็เป็นเจ้าวัชระตัวนี้เลย ขึ้นภาพปุ๊บพร้อมกติกาครับผม ตามนี้ฮะ ง่ายๆครับ ฟังให้ดี ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่ผู้ที่ดูใหม่นะครับ ในช่องนี้ก็กดติดตามเอาไว้นะ เพื่อที่จะได้รับกิจกรรมดีๆนะครับ ที่จะทำในอนาคตในข้างหน้านั่นเอง นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผม ต่อไปเป็นส่วนสำคัญเลยนะทุกคน ก็คือเพื่อนๆต้องพิมพ์ตัวนี้ในส่วนของช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างนะ ให้พิมพ์ว่า แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win ครับ วัชระให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับเนี่ยตามที่ผมพิมพ์ไว้ให้เนี่ยขึ้นหน้าจอไว้ให้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับให้พิมพ์ว่า hashtag ดับเบิลยู อาร์ win วัชระนะครับพิมพ์ตามนี้เลยแล้วก็บรรทัดที่สองครับ ไอ ดี ครับผม ไอ ดี ของเพื่อนๆนะ slash platform นะครับเพื่อนๆใช้แพลตฟอร์มอะไร Android iOS นะครับหรือว่าอย่างอื่นนะ Steam อะไรเอ่ยอะไรก็พิมพ์ลงมานะแค่สองส่วนนี้นะครับมันเป็นส่วนสำคัญนะส่วนกดไลค์กด Subscribe นั้นตามใจเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีสาระมันดีเพื่อนๆก็กดไลค์ให้นะถ้าเกิดยังไม่ติดตามก็กด Subscribe เอาไว้เท่านั้นเองครับเพราะว่าเราแจกกันอย่างต่อเนื่องนะนะครับส่วนสำคัญมันอยู่ที่ตัว แฮชแท็กครับ ดับเบิลยู อาร์ win เวลาผมสุ่มจับนะครับมันจะได้ ระบบมันจะได้จับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพิมพ์ไม่ครบนะครับ มันก็มันก็ไม่จับอะอะไรประมาณนั้นส่วน ไอ ดี ก็สำคัญนะเพื่อนๆลง ไอ ดี ถูกต้องครับเป็นการคัดลอกมาจากในเกมนะแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับก็จะ ก็จะถูกต้องเวลาผมส่งให้นะบางคนทำถูกทุกอย่างแต่ ไอ ดี ผิดก็ไม่ได้รับของนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนให้พิมพ์ตามนี้เลยทำตามขั้นตอนนี้ครับ เนี่ยผมก็ขึ้นไว้ให้ทุกคลิปนะครับเป็นระยะเวลาพอสมควรนะทุกคนก็ ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะ โอเคฮะสำหรับกฎกติกาก็พูดกันไปเรียบร้อยแล้วนะต่อไปช่วงท้ายคลิปครับเราจะมาคุยกันนิดนึงครับมีน้องๆขอเข้ามาว่าให้ผมเปิดกล่องนะตอนนี้ผมมีเหรียญแล้วนะแล้วผมก็จะทำการเปิดกล่องให้เพื่อนได้รับชมในคลิปต่อๆไปฮะเพื่อนๆบอกว่าให้ผมตามหาเจ้าตัว อ่า อ่าไม่ใช่ตัวนี้ครับ เป็น เป็นเซราฟตัว limited ครับน้องๆเขาบอกว่าพี่ช่วยเปิดหาตัวเซราฟ limited หน่อยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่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 ตัวนี้เลยนะทำคลิปแบบนี้พี่สนุกดีนะครับ เนี่ย ไปหาเซราฟ limited ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะเปิดตามหาเจ้าเซราฟนะครับ แล้วก็ปืนใหม่ๆอะไรพวกนี้ เซราฟ limited นะจริงๆผมเองก็ ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้อัพหรอกเอาไว้เอามาดูครับเพราะว่าเป็นตัว limited นะ โอเคฮะก็มีประมาณนี้แล้วก็ ขอโทษอีกทีนะครับที่คลิปผมมาช้า <laughs> เดี๋ยวจะมาประกาศรายชื่อกันแถววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมว่าใครเป็นผู้โชคดี สำหรับคลิปนี้นั้นผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมนะ อย่าลืมนะครับผมมาลงรายชื่อมาลง ไอ ดี เอาไว้เยอะๆนะครับเพื่อมีโอกาสครับน้องๆหลายคนบ่นว่าผมอยากได้มากๆขอได้ไหมมันขอกันไม่ได้นะทุกคนแต่มันขึ้นอยู่กับดวงครับผมเองนั้นมีหน้าที่แจกนะครับไม่สามารถฟิกได้ว่าใครจะได้หรือใครจะไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็แจกต่อเนื่องแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ